สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยังไม่หยุดครับ ยังไปต่ออีกนั่นก็คือดราม่ากระแส ของฮุนไดที่พ่ายแพ้ให้กับ เอ ไอ Pepper ที่ผ่านมา ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างครับได้เปลี่ยนแปลงไปทันทีความคิดเห็นที่แตกแยกพอสมควรไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของแฟนๆเกาหลีใต้และแฟนๆชาวไทยซึ่งเชียร์ฮุนไดให้ได้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้อีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นไปได้ไหมทำไมมันเป็นแบบนี้ครับมาถึงครึ่งหลังของฤดูกาลมันกลับตรงกันข้ามครับทีมอยู่หัวตารางครับหนึ่ง สอง สามนี่กลายเป็นทีมที่โดนถล่มทั้งหมดดังที่ทราบกันสื่อเกาหลีใต้เขาก็ไม่หยุดเหมือนกันเขาก็ได้ทำข่าวขึ้นมาเขาก็บอกว่าฮุนไดแพ้เปเปอร์สกอร์หนึ่งต่อสามที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ในวันนั้นฮุนไดพลาดโอกาสที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนนเพียง สี่สิบสาม คะแนนชนะ สิบสี่ แพ้ หก ไม่สามารถปิดช่องว่างกับอันดับหนึ่งเฮิงกุกได้ซึ่งมีคะแนน สี่สิบห้า ชนะ สิบห้า แพ้ ห้า ยังคงอยู่ในอันดับสอง ในขณะเดียวกันที่ เอ ไอ Pepper มีการชนะรวด สาม เกมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้าร่วม วี League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังสะสมชัยชนะไป แปด ครั้งแพ้ สิบสอง มี ยี่สิบสี่ คะแนน เปเปอร์ทำลายสถิติชนะมากที่สุดและได้แต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรและของทีม เปเปอร์นำชุดแรกนำโดยเทเลอร์อีฮันบีเซตถัดมาก็เขย่าเจ็ดข้อผิดพลาดแต่เอาชนะในเซตสามขึ้นนำอีกครั้งในสกอร์หนึ่งต่อสองเขาก็ไล่ไปแล้วนะครับดังนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไปดังที่ทราบกันนั่นแหละฮุนไดมีมูมาซึ่งทำคะแนนได้ยี่สิบเจ็ดคะแนนทำได้มากที่สุดทั้งสองทีมซะด้วยสามโกเยริมได้สิบสองแต้มแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะป้องกัน ไม่ให้ทีมแพ้ได้ปัญหาที่ตามมาก็คือความระส่ำระสายของทีมฮุนไดนั่นเองครับหลายคนก็มองออกแววตาสีหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันลิบลับ เอ ไอ Pepper ก็ยิ้มระรื่น ในขณะเดียวกันครับฮุนไดเนี่ยก็บูดอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งดังที่พ่อใหญ่โนดได้นำเรียนข้างต้นและก็คลิปที่ผ่านมา มีกูรุหลายๆท่านครับได้ออกมาให้ข้อสังเกตได้ออกมาให้ความคิดเห็นวิเคราะห์กันไปต่างๆนามาว่าเกิดอะไรขึ้น เราฟังตั้งแต่กูรุทางเกาหลีใต้ครับวันนี้จะพามาฟังกูรุ ในไทยเราบ้างครับท่านผู้ชมท่านแรกบอกว่าคุณวิโรจน์ฤกษ์สัจจนนท์ก็บอกว่าผมว่าฮุนไดเนี่ยเริ่มกดดันตัวเองเหมือนพิงค์สไปเดอร์เลยเพลี่ยงพล้ำทั้งที่อยากจะชนะมากก็เลยประมาทคู่แข่งความกดดันภายในทีมตัวเองสูงเลยเสียสติสมาธิมันน่ากลัวแต่ยังไงการแข่งขันก็ยังไม่จบฤดูกาลยังมีเวลาแก้ไขข้อผิดพลาดครับ คิดเหมือนกับพ่อใหญ่โนดเหมือนกันนะท่านวิโรจน์นะเรื่องของเรื่องก็คือชนะก่อนแข่งนี้อันตรายครับพูดง่ายๆก็คือประมาททำการบ้านน้อยประมาทคู่ต่อสู้เกินไปสเกลคู่แข่งไม่สุดอะไรประมาณนั้นนะคอมเมนต์ต่อไปเป็นคุณจาจาบอกว่าคิมดาอินคือเซตรวน <laughs> ปั่นเพื่อนจนตีกันไม่ได้ หยางคาโจจินที่เคยรู้จักกันดีก็แทบตีไม่ได้เลยตีไม่ทันลีดาฮยอนก็ตีไม่ตายเช่นเดียวกันโมมาหากตีไม่ผ่านก็จะเริ่มกดดันตัวเองและสติแตก คิมดาอินก็เซตอยู่นั่นแหละบอลตกก็กลายเป็นบอลแก้ไปหมดแก้บอลต่อบอลกันจนไม่เข้าจุดถูกต้องทีเดียวเชียวครับส่วนมากนี่บอลแรกมันไม่งามและบอลสองมันจะไปได้ยังไงเนาะท่านเนาะก็มีตอบกลับครับบอกว่าใช่ค่ะตบไม่ตายตบทิ้งตบขว้างรวนทั้งทีมเลยดูเซตเดียวคิดว่าน่าจะแพ้เซ็งเลย คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคุณรุตตั้งหัตถาวร บอกว่า ผมว่าหนึ่งทีมสเกลจุดอ่อนคู่แข่งของทีมฮุนไดน่าจะมีปัญหา อย่างวันนี้ทีม เอ ไอ คนที่รับเสิร์ฟเนี่ยแย่มาตลอดพอๆกับจียุนก็คือจองอาเบอร์สิบแต่โค้ชสั่งให้เสิร์ฟจี้แต่เบอร์สิบหกที่รับเสิร์ฟได้ดีกว่าจองอามากมายแถมรับเข้าจุดเซตซะอีกครับ ตั้งแต่เซตที่หนึ่งถึงเซตที่สี่โค้ชคังที่ยืนอยู่ข้างสนามจะส่งซิกให้เสิร์ฟจี้ไปที่ใคร ผู้เล่นของฮุนไดทุกคนรวมทั้งน้องสองด้วยจะเสิร์ฟจี้ไปที่เบอร์สิบหกทำไมไม่เสิร์ฟจี้จองอาเบอร์สิบสงสัยกันไหมครับข้อสอง โค้ชคังและดาอินในตัวเซตรู้ว่าเจโมมาโดนคู่แข่งรอจับบล็อกสี่มือตลอด เอ็ม บี ของคู่แข่งสูงทั้งสองคนก็ยังฝืนเซตยกให้ทั้งทั้งที่รู้ว่าโอกาสตีโดนบล็อกนี่สูงหรือไม่ก็กระเด้งกลับมาก็รองบอลกันไม่ทันเจโมมาก็พยายามฝืนตีเหนือบล็อกตีฉีกบล็อกออกไปก็กลายเป็นตีเสียตีออกไปซะเอง ข้อที่สาม เอ็ม บี ทั้งดายองและเจโยก็แทบเล่นบอลเร็วบอลจกไม่ได้เพราะตัวเซตดาอินน้ำหนักขาดขาดเกินเกินจังหวะไม่พอให้ตีตามปิดไม่ได้หรือขุดบอลมาเล่นไม่ได้จะเห็นได้ว่าในเซตที่สี่นี่โค้ชคังเปลี่ยนน้องสองออกไปให้จียุนลงมาแทนผมคิดว่าน้องสองนี่ไม่ได้ป่วยหรือเจ็บอะไรนะครับ น่าจะแก้เกมหวังใช้ความสูงของจียุนและโกเยริมตามจับบล็อกเบอร์สิบหก และตัวต่างชาติของทีม เอ ไอ Pepper แต่ไม่เป็นผลครับก็ต้องแพ้ไปอย่างที่เห็น หลายอย่างมองตรงกันครับ น้องสองนี่ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร น้องสองยังงัดบอลได้ยังรับบอลเสิร์ฟได้ดีนะ เท่าที่พ่อใหญ่โนดดูนี่นะครับไม่ได้เข้าข้างลูกสาวตัวเองนะแต่จะเปลี่ยนเกมมันเปลี่ยนไม่ได้มันไม่ได้เป็นไปตามแผนดังที่คุณรุตว่าเอาไว้ตรงนี้ใช่เลยครับท่าน เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคุณคนเกาเกียวกง <laughs> อ่านผิดขออภัยนะเขาบอกว่ากีฬาก็มีแพ้มีชนะนี่เป็นเรื่องปกติในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ทีมไฮพาร์ทก็เป็นแชมป์ทำไมปี ยี่สิบสาม เกือบจะรั้งท้ายตาราง ดูกีฬาให้เป็นกีฬาดีกว่าเนาะ <laughs> สนุกครับถ้าดูแบบนี้จะไม่เครียดครับ คอมเมนต์ต่อไปนะคุณหน่อยนี่บอกว่าฮุนได เหมือนจะลังเลกับบล็อกเปเปอร์แก้ไขการบล็อกสูงไม่ได้เกมรับในวันนี้ก็ยังเหนียวรับวืดๆกันทั้งทีม ปัญหาบอลแรกไม่เข้าจุดก็เซตสวยๆไม่ได้ วันนี้พร้อมใจกันพลาดทั้งทีมโทษใครไม่ได้ถูกต้องทีเดียวเชียวครับและคอมเมนต์ต่อไปเนี่ยคุณคุณอะไรนะเนี่ยตัวเล็กบอกว่าสมควรแพ้โค้ชฮุนไดเนี่ยมั่นมาก <laughs> อีกท่านต่อมาก็บอกว่าเหมือนการละคร คุณพันประวานี่บอกว่าโค้ชลองใช้เซตเตอร์คนอื่นไหมเพราะจุดอ่อนของทีมก็คือคิมดาอิน สติแตกควบคุมสติไม่ได้ สร้างสรรค์เกมไม่เป็นคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าอันนี้คุณเลิฟเลิฟนะครับเลิฟเลิฟนี่อยู่ช่องเมกใช่ไหมบอกว่าโค้ชฮุนไดรับตำแหน่งโค้ชที่วางแผนอุดสุดในโคโวและกันสภาพมากเกาหลีทัวร์ฉ่ำ <laughs> เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าดูย้อนหลังให้กำลังใจ คอมเมนต์ต่อไปเนี่ยนะครับเป็นคุณจันทนาบอกว่าเตรียมออกจากโคโวลีกได้แล้วน้องสองลีกทางยุโรปหรือไม่ก็ไม่ใช่เกามีอยู่แต่เราก็พร้อมสู้ทุกสถานการณ์นักกีฬาไทยไม่เหมาะที่จะไปเล่นในโคโวนะจะเก่งหรือไม่เงินดีหรือไม่ในฤดูกาลต่อไปแต่สิทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับนักกีฬาล่ะครับเราเสนอได้แค่ความรู้สึกที่มีต่อนักกีฬาไทยทุกคนเท่านั้นครับคอมเมนต์ต่อไปคุณไมเลิฟครับ เล่นไม่สง่างามเลยปัญหามันอยู่ที่โค้ชหรือตัวเซตที่ไม่จ่ายบอลให้หลากหลาย เซตเตอร์จ่ายบอลให้แต่คนเดียว ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ทางบล็อกทำให้โมมากกดดันตีลำบาก ทำให้ตีบอลพลาดไปเยอะกดดัน โมมาไม่ยืนหลังบอลสามเมตรก็ไม่มีเลยบอลสูตรยิ่งหาย เล่นแบบนี้ตกต่ำเรื่อยๆควรจ่ายบอลให้หลากหลายให้เขาจับทางบล็อกยาก โค้ชคังสั่งเซตเตอร์จ่ายแบบนี้เพราะเซตเตอร์ต้องการเล่นแบบนี้ควรหันไปดูการเล่นของเรดสปาร์คที่หลากหลายดีวันดีคืนระบบนางแบกมันควรหมดไปแล้วดู จี เอส แล้วก็ยังไม่รู้หรือเพราะอะไรนางแบกถึงไปไม่รอดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปคุณอัญชนันบอกว่าสองน่าจะป่วยเพราะตั้งแต่เปลี่ยนตัวหายออกไปจากสนามเลยค่ะมีหลายความคิดเห็นก็บอกว่าน้องสองไม่สมบูรณ์ครับ แต่เท่าๆที่ดูมันยังไงก็ไม่รู้นะมันเป็นกึกกึกกักกักยังไงก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคุณสวรรค์สรุปเขาแก้เกมจับทางฮุนไดได้หมด <laughs> อ่ะนี่มาคอมเมนต์นี้ครับเป็นความคิดเห็นของคุณอาร์ตอาลีนี่บอกว่าปลายเซตสามน้องสองหายความพังพินาศเกิดขึ้นทันทียื้อไม่ถึงห้าเซตแมงมุมฮุนไดก็ระวังตัวไว้เถอะ อาร์ เอส ไล่ตามมาไม่ห่าง ถ้ายังลงเหวทั้งคู่อันดับหนึ่ง สอง สามเปลี่ยนแน่เหลืออีกตั้งสองเลกหลายทีมเปลี่ยนเซตเตอร์ ตัวหลักผลงานของเขาก็ดีขึ้นผิดหูผิดตาแต่ฮุนไดแต่ฮุนไดดาอินก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยไม่ต้องไปเทียบฟอร์มกันกับยอมฮเยซอนรุ่นพี่มันคนละเรื่อง น้องสองก็รับบอลแรกสูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายบอลให้เพื่อนตีไม่ได้ติดบล็อกฉ่ำ จียุนเยริมดูฮันบีเล่นบ้างนางวิ่งเป็นบ้าเป็นบอซุปเปอร์แบกเปปเปอร์รับบอลขุดตีเสิร์ฟมาทุก skill ช่วงหลังมานี่โมมาหงุดหงิดอารมณ์เสียบ่อยและถี่มากขึ้น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับนาง และมองไม่ค่อยพลาดเปปเปอร์ระบบทีมแน่นมากดีกว่าไฮพาร์ทหลายเท่าสีหน้าแววตาความมุ่งมั่นกระหายชัยชนะภาษากายนัดนี้ฮุนไดสู้เปปเปอร์ไม่ได้เลย ทีม อาร์ เอส ก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาชนะเปปเปอร์ลงได้ง่ายๆบรรยากาศความมุ่งมั่นของระบบทีมฮุนไดปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วเป็นอย่างมาก นี่ก็คือสรุปของคุณอาร์ตอาลีครับได้ใจความมากๆเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า หลุมดำของทีมฮุนไดก็คือจียุนดาอินฮโยจินโมมาสติแตก <laughs> เอ้านี่ก็ยาวแล้วนะครับมันทีเดียวครับมาฟังความคิดเห็นของทางกูรุไทยๆเราครับหลายท่านก็มองไปในทางเดียวกันสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมพ่อใหญ่โนดก็ได้ข้อมูลจาก ทุกๆท่านที่เขาเข้ามาคอมเมนต์นี่แหละนะครับเป็นวิทยาทานให้กับพ่อใหญ่โนดพอได้อ่านพอได้นำเรียนพอได้นำเสนอให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้รับทราบกัน ขอบคุณมากมายนะครับทุกคอมเมนต์ครับพ่อใหญ่โนดอ่านไม่ครบต้องขออภัยด้วยคราวหลังจะนำคอมเมนต์ที่ให้ความรู้กับพ่อใหญ่โนดและก็แฟนๆมานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ